เอาไว้ไปเที่ยวด้วยกัน ดีกว่า เอาไว้ไปดูด้วยตาวันไหนสักวัน
อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นจะหนาวหรือยัง ผมพาให้นั้นนะก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเธออากาศกำลังจะหนาวที่นั่นจะหนาว
ใช้ช่องทางกลางเพื่อเลี้ยวขวา
ช่องทางกลาง เข้าปาก นี่ตรงนี้อะไรวะโรงพยาบาลแม่เสลียงอยู่ตรงนี้
อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย
เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย
ล้วนสปะมากมี ฟังฮือดีเนอ ฟังให้อยากจนเพลอ มากลื่นน้ำลาย แกงแค่จีนงัว
ไส้อั่วจีนหมู
แกงหน่อไม้สาง
คั่วบะถั่วปู
น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง คั่วผักกุ่มดอง หนังปองน้ำปู แกงผักเส้งดา
แม่สะเรียงเป็นหนึ่งใน7ของอำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประตูทางด้านใต้ที่จะเข้าสู่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอน บนถนนสาย 108 ทางที่จะเข้าเมืองแม่ฮ่องสอนนั้น จะต้องผ่านโค้งถึง 1,864 โค้ง ซึ่งเราได้ขับผ่านมาแล้วนะครับ
แกงเห็ดแกงหอย ก้อยปลาดุกอุย
แถวหน้านะอยู่
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อ
แป๊บนะจ๊ะ ส้มตำมันก็มี ถ่ายรูปใหญ่เลย โอ้ยอยากกินไข่เจียว
น้ำยวมเนาะ
นี่ไงอำเภอ
เจอกันบ่เหมือนอายก็เทหัวใจให้เขาหัวใจเปิ้นดีหรือเปล่าหรือว่าลงตีหน้าตา เอาอกเอาใจลงคารมสาวกรุงสินะ
เตือนมือ
ศาลจังหวัดแม่
โอ้โหมีศาลด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานั่นแหละ
อ้าว จังหวัดไหนไม่มีศาลบ้างหรือเปล่า
นี่มันอำเภอนะ
ที่อายไว้ใจ เปิ้น
อย่าลืมนะ
อ๋อนี่อำเภอเลย
เออ
ทำอาย
แต่นี่ที่ว่าการอำเภอ
ได้แต่สงส
แล้วต้องกสิกรไทยเนี่ย300 เมตรค่ะพี่ตรงไป ตรงนี้วัดเนี่ยตรงนี้จะมีไอ้นี่มีโลตัสมีบิ๊กซีตรงนี้ ขนมข้าวเหนียวมะม่วงมีวัดนี้ วัดสถานสำนักงานเขตแม่ฮ่องสอนเขต2อยู่ที่แม่เสรียง มีร้านอินทิรา
มันไม่รถเหรอ
เหรอไม่ได้ถ่ายไว้
นี่อินทิรา
อินทิรา
เดี๋ยวไปตรงไหนเนี่ย
หน้าน้องสิหูใจ ปากหวานบ่หูใจ ปากน้องสิหูใจ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนะ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนะ
อันนี้ก็เป็นตัวอำเภอแม่เสลียงนะครับ ตำบลแม่เสลียงนั่นเอง ก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ หลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับมารวมกัน มีกลุ่มชาติพันธุ์ไทยวน มีกะเหรี่ยงมีละว้ามีไทยใหญ่ ก็ถือว่าเป็นที่ตั้งของศูนย์รวมวัฒนธรรมที่หลากหลายและทรงคุณค่าเลยนี่เขาว่ากันอย่างนั้น และ พวกพลเมืองของ อำเภอแม่เสลียงเขายังรักษาวัฒนธรรมของชนเผ่าและประเพณีของท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ได้เป็นอย่างดีเลย ใครที่อยากจะหลีกหนีความวุ่นวายของสังคมเมือง ลองแวะมาสัมผัส กับเมืองแม่เสลียงดูนะครับ ก็ จะไม่ผิดหวังแน่นอน
ทำอายเสียใจ
เซเว่นนะรู้สึกเราไปใช้บริการเขาอยู่ โอ้เลยโรงพยาบาลไปว่าเลยโรงพยาบาลนู่น แล้วก็ โอ้ รู้สึกมันเซเว่นได้ ตรงนี้ โอเค ที่วันนี้มีมวยไว้ค่ะเฮ้ยสี่วีรัตโย เนี่ยงานฤดูหนาวครั้งสอง สนามมวยบริพัตร
น้องสิฮู้ใจ
ไทย
เอาวะ
เลี้ยวตรงนี้ไปไหน
ปากหวานบ่ฮู้ใจ ปากน้องสิฮู้ใจ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนะ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนะ
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ บอกว่าเปิดเป็นคาเฟ่แล้วอยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวไปนั่งคาเฟ่เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
สั่งแล้วมานั่งนี่เหรอ
ได้ก็แล้วแต่เราไง
ไอ้คนเมืองเมืองถึงน้องจะเคืองไอ้กาบ่ว่าขี่รถดิม125พอหน้าพอตากะตึง
ไม่มีมีแต่เครื่องดื่มขออนุญาต
บ่ดี บ่หล่อลุงลังเสียงดังสตังบ่มีกิน35ดีกรีกับแก้มอย่างดีเป็นนางจี้ควายไอ้ชอบฟังซอส่วนนวลละออชอบเพลงอินดี้น้องบอกชอบฟังปามี่ไอ้ฟังเอ็ดดี้ตึงบ่เข้ากัน
อ๋อ เออ
น้องกินชาบูไอ้กินลาบลู่ซาผักขัวพำน้ำพริกน้ำปูข้าวงาดำดำน้องว่าบ่ลำน้องตึง บ่สนไอ้คนเมียงเมียงสำเนียงเมียงเมียงน้องบ่เข้าใจน้องเคไออู้ไทยไออู้แปดไปอู้ปะแลดมา สำเนียงมันเชยโถอีนางเอ๋ยฉันเต็งแล้วนะ หันใจไอ้บ่าวล้านนาเพื่อวาสนาได้มาเป็นแฟนมาละไอ้ไปอยู่ตั้งใดโถน้องแก้วตาตักเฟซตักไลน์ก็หายหน้าบอกกันแล้วกาบ่มีแม่เสียงกึดเติงกึดเติงกึดเติงหาน้องก็ทำได้เพียงสองเฮาบักเกยได้เคียงก็ย้อนสำเนียงไอ้มันเมียงเงา
ร้อนแดดเลยอ่ะ ฮะข้างบนก็มี
ชั้นบนดูแล้ว
ฮะ
ไม่ดูแล้วเบื่อ
ทำกำลังร้อนเลยนะคะเนาะ
เริ่มกี่โมงครับงานนี้
ไอ้คนเมียงเมียงสำเนียงเมียงเมียงน้องบอกเข้าใจน้องเคคือไอ้อู้ไทยไอ้อู้แปดไปอู้ปะแลดมา
5 โมงครึ่งค่ำๆหน่อยนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
สำเนียงมันเชยโท
เย็นนี้เหรอคะ อันนี้เรามานั่งได้หรือ
ใจ๋ไอ้บ่าว
ได้เหรอคะ มาซื้ออาหารแล้วมานั่งทานหรือเป็น
ได้มาเป๋นแฟน
อ๋อ แล้วมีอาหารมาจำหน่ายตรงไหนล่ะคะ
ตักเฟซตักไลน์
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วกาบ่มีแม่เสียง กึ๊ดเติง กึ๊ดเติง กึ๊ดเติงหาน้องก็ทำได้เพียง สองเฮาบ่เกยได้เคียง ก็ย้อนสำเนียงอ้าย
ของเฮาเป๋นหลักนะเจ้า กึ๊ดเติง ทั่วประเทศเลยนะเจ้า จัดกิจกรรมตี้สอดคล้องกับสอดรับกับแนวนโยบายของตลาดนัดเนาะ
อะไร
ยำมะละกอค่ะ มันจะไม่เหมือนตำ แต่มันจะยำเหมือนกับสมัยก่อน แบบว่าแม่ชอบทำให้กินตอนเด็กอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวกำลังจะทำค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมาชิม
ข้าวเงี้ยวค่ะ
ข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเงี้ยว
ข้าวเงี้ยว อ๋อค่ะ เดี๋ยวมาซื้อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไว้ก่อน ขออนุญาตถ่าย เดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมาชิม
นะเจ้า มาเตื้อเนาะ แม่ก๊าถ้าจะก่ำลังไปผลิตอยู่ วันนี้เสียสละขนาดเลยนะเจ้า ก๋านงานบ่ทำนะเจ้า ออกไปปรุงอาหารกั๋นตั้งมาตอนแล้วนะเจ้า
เฮาหรือป้อก๊าแม่ก๊าในบ้านเฮาได้มารวมตั๋วนะเจ้าเนาะ สร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วนะเจ้า
เนาะ แล้วก็ยังมี เจ้า เป็นสถานที่ตรงนี้ใช้สอย
รายละเอียดใช้ยัง
ยัง
ตลาดของเฮานะเจ้า ซึ่งในวันนี้ก็ทางท่านเจ้า ตอนนี้เนาะ ก็เชิญมาอุดหนุนกั๋นได้เลยนะเจ้า แล้วก็ยังมี เจ้า เจ้า
ปี้จ๋า
อันนี้เป๋นของตี้เอามาโชว์นอกสถานที่ก่อนๆ เนาะ เจ้า เจ้า ก็จะได้ก็ใครสนใจนะจะมาอุดหนุนร้านของครูแก้วกั๋นได้นะเจ้า
มาผ่อกั๋น
มาผ่อเนาะ
เอายำมะละกอเปล่า ยำมะละกอ
สัปดาห์หน้าเนาะ ก็เดี๋ยวตางเทศบาลของเราจะพยายามไปประชาสัมพันธ์นะเจ้า เพื่อไปเชิญชวนนะเจ้า นักท่องเที่ยวก็ดี เจ้า ตางพ่อแม่พี่
ป้อแม่พี่น้องคนใดนะเจ้าตี้ได้เข้ามาตี้กาดของเราแล้วนะเจ้า
500 เมตร
รอนแรมมาไกลเหลือเกิน ใจเอ๋ยใจเรา คนใจดำทำร้ายเอา
แต่ไม่ไปนั่งขันโตกนะ แต่ไม่มีตอนกินนะ เราไม่ไหว เขา
ปล่อยดวงใจไปกับสายลม ปล่อยทุกความขื่นขมไปกับลำธาร ปล่อยให้ชีวิตได้พักผ่อน หย่อนใจสักบ้าง ปล่อยให้ใจมันได้อ้างว้างเพื่อทบทวน ปล่อยความคาดหวัง
ถนนเส้นนี้ก็คือทางหลวงหมายเลข 105 แม่สะเรียง แม่สอด ส่วนใหญ่ก็จะเลียบไปกับแม่น้ำเมยนะครับ ที่กั้นระหว่างพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมา ถนนเส้นนี้ก็จะผ่านหมู่บ้านผู้ลี้ภัยด้วย แล้วก็มีด่านความมั่นคงเป็นระยะระยะ ผ่านอุทยานแห่งชาติแม่เมย ผ่านอุทยานแห่งชาติแม่เงา
หยุดไป
ผ่านอุทยานแห่งชาติสาละวิน
กับคำพูดของคน หยุดการไขว่คว้าค้นหา ความสุขล้น เพราะชีวิตคนมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป ถ้าหากถามฉันว่าความสุขอยู่ไหน การได้ตื่นเช้าและยังหายใจก็สุขแล้ว แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้าง เสียงนกเจื้อยแจ้ว ตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟสักแก้วหนึ่ง
เนี่ย แกงกุ้ง
ได้ไหม
ปล่อยความคาดหวังที่กัดกินหัวใจ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล เจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงแค่วัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างคนออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกล ถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้
เรายังอยู่ที่อำเภอแม่สอดกันอยู่นะครับ
ว่ามีคนคิดถึงเธอ
อำเภอแม่สอดตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดตาก 86 กิโลเมตร เป็นอำเภอที่มีการค้าระหว่างประเทศกับประเทศเมียนมา คือเมืองเมยวดี รัฐกะเหรี่ยงที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม
คนเดินเลย
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำ
เนี่ย
แต่จะไม่รัก
นะ ฤดูหนาวเสกก็มา
ยังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่น พักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่า
อันนี้ถนนหมายเลข 12 นะครับ ระหว่างแม่สอดไปจังหวัดตาก
ก่อนจะผ่านคืนนี้ ขอได้มีความสุขแค่นี้ก็มี
ถนนหมายเลข 12 หรือถนนสายเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก เชื่อมระหว่างเมืองเมาะลำเลิง ประเทศเมียนมา มุกดาหาร ประเทศไทย สะหวันนะเขต สปป.ลาว และเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม
ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
โรงแรมฮอปอินนครสวรรค์จ้า
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล
ปากน้ำโพที่หมายถึงอำเภอเมืองนครสวรรค์ คำว่าปากน้ำโพเชื่อกันว่าเพี้ยนมาจากคำว่าปากน้ำโพ เนื่องจากเป็นจุดที่แม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านมาบรรจบกัน กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณปากน้ำโพในสมัยโบราณ ชาวจีนแต้จิ๋ว ไหหลำ ฮกโหล กวางตุ้ง และฮักกา ได้อพยพมาอาศัยกันจำนวนมาก ซึ่งได้สืบสานวัฒนธรรมมาจนถึงปัจจุบันนี้
นี่ไงหนูถ่ายอยู่เนี่ย
เจ้าพระยา ล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายัณห์คล้อยต่ำ ลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือล่ามโซ่ ค้างปากน้ำโพสักคืน
ผาสาร อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา คำว่าผาสารน่าจะมาจากคำว่าผสาน ซึ่งแปลว่าเชื่อมโยงกัน ผาสารตั้งอยู่บริเวณแหลมเกาะยม จุดบรรจบของแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน ที่กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ภายในของผาสารประกอบไปด้วยส่วนแสดงนิทรรศการ ห้องประชุม สำนักงาน และจุดชมวิวทัศนียภาพ
ต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก้ ผูกโบใส่เสื้อสีพราย น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่ อยากอยู่ใกล้แม่ขนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ต้องถอยเรือก่อนนา แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำ ตัวดำเหมือนดินนาดอน โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน แม่ขนตางอน อย่าลืมชาวเรือ